สวัสดีค่ะ เชิญชวนมาทอดกฐินร่วมกันนะคะ บุญกฐินครั้งนี้ค่ะ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ถือว่าเป็นกฐินที่สมบูรณ์มากๆค่ะ พระสงฆ์จำพรรษาครบห้ารูปขึ้นไปนะคะ เจ้าภาพก็เตรียมความพร้อมทุกอย่าง ผ้าไตรจีวรของใช้บริขารครบนะคะ ด้วยใจศรัทธาค่ะ ญาติพี่น้องร่วมแรงร่วมใจญาติธรรมโรงทานมากมายนะคะ ทุกคนมาด้วยใจศรัทธานะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจเบิกบานทั่วหน้ากันค่ะ ท้องฟ้าโปร่งใส มีความสุขมากๆทุกคนนะคะ ที่มารับชมในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ได้บุญได้กุศล ยิ่งใหญ่มหาศาล ทำบุญถือว่าทำบุญร่วมกันนะคะ ทำบุญทอดกฐินในวันนี้ร่วมกันทุกคนทั่วหน้านะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ อนุโมทนา สาธุ ต่อไปนี้ก็ขอชมบรรยากาศภายในวัดต่อไปนะคะ อิ่มบุญอิ่มกุศลในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะคุณแม่คะ อันนี้ซาลาเปามาจากไหนคะ
มาจากบ้านเราค่ะ
มาจากบ้านเรา
จ้า
บ้านเราทางไปหนองแสงใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
บ้านเรา
บ้านเราบ้านเดือนี่ค่ะ
บ้านเราบ้านเดือหนองฉิมนะคะ
จ้า จ้า
อ๋อ คุณแม่ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อกันนิกาค่ะ
สาธุขอให้คุณแม่แข็งแรงเจริญรุ่งเรืองนะคะ
จ้า
อายุมั่นขวัญยืนนะคะคุณแม่
จ้าสาธุจ้าสาธุสาธุค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า อันนี้ลูกสาวใครหนอ อ๋อ
จำได้เลย
อ๋ออ๋อ
ลูกค้าลูกค้าหรือเปล่าคะแม่ผม
เออลูกสาวของคุณแม่หมี
พอดอน แม่เมย์ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะสวย เลยวันนี้สวยเลย
อันนี้คุณป้าหนูค่ะ
อ๋อป้า
จ้าพี่สาวของแม่
อ๋อ จ้าจ้ามามาถ่ายกับแม่หงจ้าลูกสาวแม่เหมมาทำบุญสาธุโมทนาบุญด้วยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองเหรอ
ลงทานหมดแล้วแม่หงขนมหมดแล้วค่ะ
ทำโรงทานอะไรเหรอ
ขนมค่ะ ขนมปี๊บ ขนมปี๊บ
อ๋อขนมปี๊บ
ไปหาอะไรทานกันนะคะ
จ้าจ้าโอ้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเยอะแยะเลย
เอาเอาฝากข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนี่มาจากไหนคะเนี่ย
จากนาเยียครับ นาเยียอุดรนาเยียครับ
ที่ไหนคะ บ้านนาเดียอุดรคุณแม่ชื่ออะไรคะ
คุณแม่เกวลินค่ะ
คุณแม่เจจรินกับเพื่อนนะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะอายุมั่นขวัญยืนนะคะโมทนาบุญด้วยค่ะคุณแม่สาธุวัดป่าบ้านขมิ้นค่ะปีนี้เยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชมเยอะมากน้องอิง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 ว่าไหมปีนี้ของเยอะมากเลยนะน้องอิงเนาะโอ้ยเป็นตาดีใจหลายน้องอิงไออิงถ่ายนะอิงนะจ้ะอันนี้อันนี้อะไรเหรอคะ
จะไม่ค่อยทาน
แกงค่ะ
แกงมาจากไหนคะ
อุดรค่ะ
มาจากอุดรคุณแม่ชื่ออะไรคะ
พัชรินค่ะ
คุณแม่วัชรินโมทนาบุญด้วยนะคะพัชริน
พัชรินค่ะค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
โมทนาบุญสาธุด้วยนะคะขอให้แข็งแรงนะคะอายุมั่นขวัญยืนนะคะ
สาธุ
ขอขอข่าวกับพะแนงนะจ้ะ
น้องอิงอ่าอันนี้อันนี้มาจากซอยอัมพร
อ้าว บ่
เอ้ย
เลยมาเฮ็ดหยังน่ะเอ้ย
วันนี้ทำอะไรคะ
หนูบ่ได้เฮ็ดหนูเอาบะหมี่มานั่น
เหรออ่าน้องอิงน้องอิงจำได้เนาะน้องอิงเนาะคุณแม่น่ะลูกคนเคยญาติเคยมาบวชด้วยเนาะ
ลูกชายหนู
ลูกชายเนาะน้องอิงน้องอิงจำได้เนาะโอ้ยอันนี้ก็ปิ้งเยอะแยะเลยเนี่ยหนึ่งสองชามยังไงนะบอกเยอะแยะเลย
ตาตาตาเร็วตาตาเร็วตาตา
สาธุค่ะโรงทานอะไรเหรอคะ
โรงทานราดหน้าค่ะนี่ค่ะ
ราดหน้าคุณแม่ชื่ออะไรคะ
จ้า วรพรค่ะร้านป้างเนื้อย่างเกาหลีกับปังปอนจิ้มจุ่มค่ะ
โอ้โห โอ้สาธุโมทนาบุญด้วยนะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองและแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะคะน้องอิงน้องอิงเห็นไหมร้านป้างนะน้องอิงนะเนี่ยร้านป้าง
จ้าจ้า จ้า จ้า ร้านป้างกับปังปอน
อ๋อร้านปังปอนอ้าวเจ้าของเหรอเนี่ย
นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ปังปอนอันนี้ป้าง
อ่าปังปอนรู้จักกันอ่า
อันนี้ปังปอน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าปังปอนรู้จักกันสนิทกันนะ
อ่า
สุดท้ายละ
อ่าปังปอนรู้จักกันโอเคสาธุโมทนาบุญ
แนวนอนแนวนอนแนวนอน เอาเลยค่ะคุณยายเอาเลยเอาเลย
นี่นะคะอันนี้เจ้าของร้านปังปอนเนื้อย่างเกาหลีอยู่ข้างหนองประจักษ์นะคะเนี่ยอิงน้องอิงนะน้องอิงจ้าจ้า
เออ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะคุณยายเอาเลยเอาเลย
โอ้ เยอะแยะไปเลยเนี่ย อร่อยไหมคะคุณยาย โอ้อาหารเอาลงมาจากศาลา วันนี้อาหารเยอะมากค่ะ เยอะจริงๆอะ
ขอทางนะครับขอทางนะครับ ไม่หงไม่หงก็ทางนะครับ
จ้า น้องหญิงเดินมาทางนี้น้องหญิง
มันบ่แม่น
จ้าตุเตี้ยโอ้ยตุเตี้ยตุเตี้ย ตุเตี้ยมากับใคร
นั่นนั่น
ใส่บาตรหรือยังตุเตี้ย ใส่แล้ว อ๋อจ้าโมทนาบุญเด้อ เนี่ย อันนี้ขนมปังลงทาน บุตรหลานยายสี ตาลตาต้อย บ้านหนองบัวบาน อันนี้มาจากไหนคะมาจากไหนคะคุณแม่สวยๆทั้งหลาย
อุดรนี่แหละค่ะบ้านเฮานี่ล่ะบ้านขมิ้นเฮานี่ล่ะ
อ่าบ้านแถวนี้
ตระกูลคำพิมานครับผม
เออมีความสุขมีความสุขมาก
ค่ะ
จ้ะ เยอะแยะเลย
เอาใส่นี่ อันนี้ยัง
คุณพ่อไปไหนเยอะแยะเลย วัดป่าบ้านขมิ้นนะคะพระอาจารย์บัตรเนี่ย ปีนี้โรงทานเยอะมาก เนี่ยไอติมเจ้าที่สองแล้วเนี่ย สวัสดีจ้าคุณแม่ชื่ออะไรคะ อ่าเจ้าไอติม
ทีนี้คนเริ่มแต่คนก็ยังเยอะอยู่นะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังเจ้าภาพกำลังถวายกฐินค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นศาลานะคะ ตอนนี้คนกำลังนั่ง กำลัง กินข้าวปลาอาหารเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มี นั่งรอถวายกฐิน เพื่อนกำลังถวายกฐินแล้วค่ะเดี๋ยวอิงพาเพื่อนขึ้นไปข้างบนนะคะ
กาเลเยวะอุปันนัง
สัพพวิธานังอปริหาเหตวากตินังอัฏฐาริตุง สมัคโคภาวิสาติ
อิทะอัมเหสุอายสมาหเวสโกสปะมหันละโกบหุสุโตธรรมะทโลวินยคโลสบาละหะมสานิยังสันดัสโกสมาดาสโกสมุตเตสโกสัมปหันสโก บหุนังอาจาริโยหุตวาโอวาทโกอนุสาสโก สมัทโทตสังกังวินยกัมมังอวิโกเขตวากทินังอัฏฐาริตุง มัจจามหาเมวังสัพโพยังสังโฆอิมังสัพปริวรังกทินังตุสัง อายสมะโตหเวสกปดาปิกาโม ตัสมิงกทินังอัฏฐลันเต สัพโพยังสังโฆสัมมาเทวะอนุโมทิสติ อายสมะโตหเวสกะ เสวะอิมังสัพปริวรังกทินังตุสังดาตุงดุจติวาโนวาสปัสสิมัสสะสังฆสา
ตอนนี้ก็ถวายกฐินเสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือรอนับปัจจัยที่ ได้จากในการทอดกฐินในครั้งนี้นะคะ ผู้คนก็มาขอ เอา สิ่งของในกองกฐินนะคะ จำพวกผลไม้ค่ะ แต่สิ่งข้าวของของใช้พวก ของใช้ใน โรงครัว พวกหมอนพวก ของใช้ต่างๆนี่จะไม่ให้นะคะ จะให้แต่พวกผลไม้ พวกกล้วย พวกอ้อย พวกมะละกอ ผลไม้ต่างๆทุกชนิดค่ะ เราจะแจกทานไปหมดนะคะ ค่ะ ผู้คนก็อยากได้ ใครๆก็อยากได้ค่ะ ในกองบุญกฐินทุกคนจะเข้าใจว่า คือมาทำบุญแล้วได้ ของอยู่ที่ใน ที่กองกฐินนี้พอกลับไปทุกคนจะว่า ได้ของได้บุญได้กุศล มากๆ ทุกคนจะดีใจมากๆอะ ได้ชิ้นเล็กชิ้นน้อย กล้วยหนึ่งลูก หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งชิ้นหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นความสุขของทุกคนนะคะ ก็ แจกทานไปนะคะ แบ่งๆปันกันไปนะคะ ก็ชมบรรยากาศต่อค่ะ
สาธุ ครับสักครู่ก็ญาติธรรม
ต่อเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็เจ้าภาพต่อให้อีกหนึ่งแสนบาทนะครับหนึ่งล้านแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบห้าจุดยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ตอนนี้ยังรวมไม่หมดนะครับยังรวมไม่หมดนะครับ
คุณแม่อะไร อาอิง Youtube คุณแม่หงทองเหรอ
ได้ครกใหม่ค่ะ ดีใจค่ะ
เดี๋ยวเองมามา
ได้ครกใหม่ค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ ได้ครกใหม่อาหญิงได้ครกใหม่ค่ะ มีขาตำด้วยส้มตำจะได้ไม่ต้องลังขดลังแข็งแล้วค่ะ
โอ้โหไอ
ได้ครกใหม่เตาปิ้งใหม่ด้วย
เชิญเลยนะครับท่านจะร่วมต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับ
ปิ้งปลา ฮะ จ้ะได้ครกใหม่ ได้ได้เตาปิ้ง ได้เตาปิ้งแบบทันสมัยหน่อย ปิ้งปลาถวายพระแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็ได้ครกตำส้มตำใหม่ มีขาตั้งด้วยจะได้ยืนดีๆ
โมทนา
เซ่อๆหน่อยนะคะ
โมทนาบุญกับน้องอิงนะคะ
ค่ะเซ่อๆหน่อยค่ะ
ปีนี้น้อง น้องอิงตำส้มพอดีเลย <laughs> น้องอิงเป็นเป็นมือมือมือโปรส้มตำพอดีได้ครบสมปรารถนาเลย
ไอเตาก็ได้ใหม่ เตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างใน
อ่ะ ได้ได้มีด ได้เตาใหม่
ตอนนี้ยอดณตอนนี้นะครับ
ได้เตาใหม่แม่ได้เตาใหม่เนี่ย
ยอดณตอนนี้นะครับหนึ่งล้าน เก้าหมื่น
ได้เตาใหม่
แปดพันสองร้อยหกสิบห้า
เตานี้ราคาพันห้าคุณแม่บอกว่าราคาพันห้า
จุดยี่ห้าสตางค์นะครับ
อ๋อได้สองอันเหรอ
ได้สองอันค่ะ
บวกอีกห้าสิบบาทครับผม
เพราะว่าทำอาหารถวาย อ่าพระเยอะ
มันเหมือนขัดขันน้ำมันเหมือนแล้วครับเหมือนแล้ว
ค่ะ
อิงได้
ฮะ
เหลือเหลือนิดนึงเพิ่นก็เลยขอ
น้องอิง
เออใช่ไอ้ที่โรงครัวค่ะ
ทำ
ที่โรงครัวที่โรงครัวเพราะว่าอิงจะอยู่ประจำวัดหนองกรุง
โรงครัววัด วัด นะวัดหนองกรุงวัดป่าหนอง
วัดวัดหนองกรุงบุรพาราม เพราะว่า
วันนี้ยอดขอบคุณญาติธรรมที่มาทำบุญไปเดี๋ยว
อ่าขอบคุณขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว ขอบคุณอยู่
ขอบคุณค่ะอิงขอบคุณญาติธรรมทุกคนเลยนะคะ ที่ได้มาทำบุญแล้วก็เพื่อนๆชาว YouTube ค่ะอ่าทุกกำลังใจ ทุกอ่า subscribe นะที่ให้มอบให้แต่ช่วงนี้ไม่ได้ทักเพื่อนเลย เพราะว่าทำทำบุญกฐิน แล้วก็จะเก็บของอีกนะแม่ จะเก็บของอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะนะคะ
ครับต่อยอดอีกได้นะครับต่อยอดอีกได้นะครับ
ก็ยังไงไม่ได้ไปติดตามบ้านเพื่อนๆก็ขอโทษด้วย ก็มาอนุโมทนาร่วมบุญกับอาหญิงก็แล้วกันนะคะ เป็นบุญกฐินครั้งนี้ก็สุดยอดค่ะ ก็เป็นบุญกุศลเนาะแม่เนาะได้กุศลอันใหญ่หลวงเลย เดี๋ยวไปนะพระอาจารย์นะ